ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียง ทิพย์ทิวาโนเวล
โซ่รักแสนกล บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่ยี่สิบเอ็ด เมียผมยังถักไม่เก่ง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น โสรยาถอนใจแรงที่โดนขัดเวลาถักโครเชต์ แต่ก็รีบเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า และวิ่งไปเปิดประตู ก่อนที่คนข้างนอกจะเคาะซ้ำให้เธอรำคาญใจไปมากกว่านี้ เมื่อเปิดประตูออกไป คนตัวใหญ่ก็ยิ้มรออยู่แล้ว กับข้าวเสร็จแล้ว ออกมากินเถอะ เขาบอกด้วยเสียงนุ่มๆ ทำเสร็จเร็วจัง ทำไมไม่เรียกให้ฉันไปช่วยล่ะคะ ก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะ ตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว ผมเห็นคุณไม่ยอมออกจากห้องทั้งวัน นึกว่าอยากพักผ่อนก็เลยทำเอง หญิงสาวก็มองนาฬิกาข้อมือ อ้าว ตายจริง ฉันไม่ได้ดูเวลาเลย เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงตกใจ ที่เวลาผ่านไปเร็วอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว หลายวันมานี้ เธอมัวแต่ยุ่งอยู่กับการถักเสื้อให้เขา จนแทบไม่ได้ออกจากห้องไปไหน ในวันหยุด หลังเลิกงานก็เช่นกัน เธออยู่กับมันตั้งแต่หัวค่ำจนเที่ยงคืนทุกวัน จนตอนนี้เสื้อตัวนั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว หญิงสาวปิดประตูห้องแล้วเดินตามเขาไปยังโต๊ะอาหาร ซึ่งมีเนื้อปลาลวกกับน้ำจิ้มรสชาติเข้มข้น ซึ่งเป็นของโปรดของเขา ที่เธอเห็นเขาทำบ่อยที่สุด กับกุ้งผัดพริกไทยดำ และแกงจืดวุ้นเส้นหมูสับ เขามักจะทำอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำในช่วงเย็น เท่าที่พอจะรับประทานหมด ส่วนตอนเช้าเขาจะทำอาหารที่ให้พลังงานสูง และมักจะบอกให้เธอกินเยอะๆ ในช่วงแรกเธอไม่ชินกับการรับประทานมื้อเช้านัก แต่เมื่อเขาทำไว้ให้ทุกวัน เธอก็เริ่มจะเคยชินกับอาหารมื้อเช้าไปแล้ว พันธนาตักข้าวให้หญิงสาวทัพพีหนึ่ง ของเขาก็เช่นกัน เธอรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงมากขึ้นทุกที เมื่อเขาคอยบริการตักอาหารให้ตลอดเวลา และตั้งแต่ให้เสื้อตัวนั้นกับเขา เธอเห็นเขาใส่บ่อยมาก และเริ่มเอาอกเอาใจเธอมากขึ้นทุกที จนตอนนี้แทบจะลืมไปแล้วว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อยอย่างที่เคยรู้สึก เมื่อรับประทานมื้อเย็นเสร็จ โสรยารีบกลับเข้าห้องทันที คนเป็นสามีมองตามยิ้มยิ้ม ก่อนจะเข้าห้องของตัวเองเช่นกัน เขาหยิบเอกสารการสอนปึกใหญ่ของวันต่อไปขึ้นมา อ่านทบทวน พร้อมกับเปิดอินเทอร์เน็ต เพื่อค้นคว้าข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศเพิ่มเติม แล้วบันทึกลงในเอกสารการสอนจนเสร็จเรียบร้อย เขาแยกเอกสารส่วนที่ต้องใช้พรุ่งนี้ไว้บนโต๊ะ ก่อนจะเปิดลิ้นชักโต๊ะเพื่อเก็บเอกสารบางส่วนไว้ในนั้น ชายหนุ่มวางเอกสารเสร็จก็หยิบถุงเท้าสีขาวขึ้นมา ซึ่งด้านบนถักเป็นรูปหัวใจครึ่งดวงสีชมพู เมื่อสวมแล้วยืนชิดกันก็จะเป็นรูปหัวใจเต็มดวง เขาถักเสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง ส่วนอีกข้างถักได้แค่ครึ่งเดียว ลวดลายสลับซับซ้อนนั้นไม่ได้ยากสำหรับเขา เพียงแต่เวลาอันน้อยนิดที่มีทำให้เขาถักไม่เสร็จสักที แต่คาดว่าต้องเสร็จก่อนที่เธอจะถักเสื้อตัวนั้นเสร็จเป็นแน่ เพราะเขาตั้งใจถักไว้แลกเปลี่ยนตอนที่เธอเอาเสื้อมาให้เขา และถ้าเสื้อตัวนั้นไม่ใช่ของเขาล่ะ จะทำอย่างไรกับถุงเท้าคู่นี้ ชายหนุ่มถามตัวเอง แต่ในที่สุดก็คิดได้ว่าคงต้องเก็บไว้มอบให้เธอเนื่องในโอกาสอื่นๆ หลายวันมาแล้วที่โสรยาถักเสื้อเสร็จ แต่ไม่กล้าเอาไปให้พัฒนาสักที เพราะเธอไม่มั่นใจว่าเขาจะใส่ได้ แม้จะแอบวัดขนาดจากเสื้อยืดของเขาก็ตาม เพราะดูแล้วมันโยเยพิกล เธอลองใส่เองก็ตัวใหญ่โคร่ง แถมแขนทั้งสองข้างก็ดูเหมือนจะไม่เท่ากัน แต่เธอก็ถักจนเสร็จไปแล้ว ถ้าไม่เอาไปให้เขาก็ดูเหมือนจะเสียเวลาเปล่า หญิงสาวใคร่ครวญอยู่นาน ก็จะพับเสื้อแล้วเดินออกไปข้างนอก เพราะคิดว่าหลังอาหารมื้อเย็นเขามักจะนั่งดูข่าวสักพักก่อนจะเข้านอน เมื่อเปิดประตูห้องออกไป เธอก็เห็นเขานั่งดูโทรทัศน์อยู่บนโซฟาอย่างที่คิด โสรยาใจเต้นตึกตัก เธออยากจะถอยหลังและผลุบเข้าห้องไป แต่ไม่ทันแล้ว เมื่อเขาหันมาเห็นเธอเต็มตา แถมยังลุกเดินตรงดิ่งเข้ามาอีก มือที่ถือเสื้ออยู่สั่นระริก ทำอะไรไม่ถูกขึ้นมาทันที อะไรหรือครับนั่น เขามองมายังเสื้อไหมพรมสีเทาเข้มที่เธอถืออยู่ คือ คือ อ้อ เสื้อ ฉัน ฉัน ฉันถักเสื้อ คือฉันแค่หัดถักน่ะ แต่มันเป็นเสื้อผู้ชาย เลยลองเอามาคุณลองใส่ดู ถ้าใส่ได้ ฉันยกให้คุณเลย ว่าตะกุกตะกัก แล้วก็ยื่นเสื้อให้ โอเค งั้นผมลองตรงนี้เลย คุณหลับตานะ ผมจะถอดเสื้อ เขารับมาแล้วแกล้งเย้าเล่น ก็จะถอดเสื้อยืดสีขาวออกจากตัว โดยที่คนตัวเล็กรีบหลับตาปีอย่างที่เขาว่าจริงๆ แต่ก็ยังอุตส่าห์หรี่ตามาดูตอนที่เขาถอดเสื้อเสร็จ โอ้แม่เจ้า ซิกแพคบึกๆอย่างพี่โอเว่นจริงๆด้วย หญิงสาวคร่ำครวญอยู่ในใจ พลางกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ พอดีกับที่เขาดึงเสื้อไหมพรมปิดลงมา เธอถึงได้ละสายตาจากกล้ามเนื้อหนันแน่นนั่นอย่างเสียดาย เสร็จแล้ว ใส่พอดีเลย เป็นยังไงบ้าง ถามพลางขยับเสื้อไปมา หญิงสาวกะพริบตาปริบๆอย่างพูดไม่ออก คุณถอดมาดีกว่า ฉัน ฉันว่ามันดูแปลกๆ ชายหนุ่มก็มองเสื้อที่ใส่ก็จะเดินไปยืนอยู่หน้าตู้กระจก เห็นแล้วอดขำไม่ได้ เพราะแขนข้างขวายาวกว่าข้างซ้ายเกือบคืบ ในช่วงเอวก็ดูย้วยๆ แต่เห็นคนที่ยืนซึมอยู่ตรงหน้าแล้ว อดสงสารไม่ได้ เธอทำด้วยความตั้งใจ แต่ออกมาแบบนี้คงเสียกำลังใจไม่น้อย จึงเอ่ยว่า ไม่เห็นเป็นไรเลย แค่แขนข้างนี้ยาวกว่านิดหน่อย เดี๋ยวผมก็ดึงขึ้นมาให้มันร่นขึ้น แค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้ว ส่วนเอวผมก็ดึงไปใส่ไว้ในกางเกงแบบนี้ แล้วคาดเข็มขัด แค่นี้ก็ใส่ได้แล้ว เห็นไหม เขายัดเสื้อใส่ไว้ในกางเกงแบบลวกๆ ให้เธอดูว่าใส่ได้จริงๆ ก่อนจะดึงแขนเสื้ออีกครั้งให้ร่นขึ้นทั้งสองด้าน แล้วถ้าแขนเสื้อมันหลุดลงมาล่ะ เธอกลัวว่าถ้าเขาใส่ออกไปข้างนอกและเกิดแขนเสื้อลงมาโดยไม่ทันระวัง คนอื่นก็ต้องเห็นว่าเขาใส่เสื้อแขนไม่เท่ากัน คงน่าอายไม่น้อยเลย งั้นผมจะสอยให้มันเท่ากันกับอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวลองพับดู เห็นไหม พับเข้าไปแบบนี้อาจจะดูหนาขึ้นนิดนึง แต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็น ว่าพลางพับปลายแขนเสื้อให้ดู อืม นั่นสินะ ทำไมฉันคิดไม่ได้ แล้วถ้าเสื้อมันหลุดออกมาจากกางเกงล่ะ คนก็ต้องเห็นว่าเอวมันย้วยน่าเกลียดสิ เธอยังกังวล ชายหนุ่มอมยิ้ม ถ้าเขาจะสังเกตขนาดนั้น ผมก็จะบอกว่าเมียผมยังถักไม่เก่ง ไว้ตัวต่อไปจะถักสวยกว่านี้ รับรองว่าพวกเขาต้องอิจฉาผม ว่าด้วยสายตากรุ้มกริ่ม จนคนให้แก้มแดงแปรดขึ้นมาทันที เขินจนยืนบิดตัวเป็นเกลียวอยู่ต่อหน้าเขา อย่างทำอะไรไม่ถูก ชายหนุ่มฉวยโอกาสที่เธอยังไม่ทันตั้งตัว หอมแก้มแดงๆนั่นฟอดใหญ่ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมไปพับแขนเสื้อก่อน และจะใส่ไม้คุณดูอีกที ว่าแล้วก็เดินหันหลังจากไป โดยไม่สนใจสักนิดว่าคนที่ยืนอยู่ข้างหลังกำลังกุมแก้มของตัวเองด้วยความตกใจ และว่าความละคนกัน เมื่อตั้งตัวได้เธอก็รีบวิ่งเข้าห้องอย่างไว กระโดดขึ้นเตียงก่อนจะกระชากผ้านวมสีหวานมาพันตัวแล้วกลิ้งไปกลิ้งมา ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนอายุ ยี่สิบเก้า ปี ก็เพิ่งมีคราวนี้ล่ะที่โดนผู้ชายหอม เธออยากจะทรุดลงไปแดดิ้นอยู่กับพื้นด้วยความเขินอายที่เสียจิ้นแก้มไปเรียบร้อยแล้ว แกมีผู้ชายมาหอมแก้มแล้วนะไอ้โซ่ พึมพำพลางนอนบิดไปบิดมา ผู้ชาย เฮ้ย ไม่ใช่สิวะ แกเสียจิ้นแก้มให้แกชัดๆ แต่ช่างมันเถอะ โอ๊ย ทำไมมันวูบวาบแบบนี้วะ ว่าแล้วก็ลูบแก้มตัวเองไปมาอยู่พักใหญ่ ก่อนที่เสียงเคาะประตูจะดังขึ้น เธอรีบลุกเดินไปเปิด เห็นเขายืนอยู่หน้าประตู สวมเสื้อไหมพรมตัวเดิม แต่เปลี่ยนเป็นกางเกงขายาวสีครีม คาดเข็มขัดหนังสีน้ำตาลเข้ม สวมรองเท้าเข้าชุดสีเดียวกับเข็มขัดอีกต่างหาก ผมใส่กับกางเกงตัวนี้ คุณว่าเป็นยังไงมั่ง ก็เออ ก็โอเคนะ มันไม่ใช่แค่โอเคหรอก แต่มันหล่อมาก เธออยากจะบอกอย่างนั้น ก่อนที่เขาจะโชว์แขนเสื้อให้ดู ผมพับขึ้นแบบนี้ คุณดูแล้วเป็นยังไงมั่ง แล้วข้างโน้นล่ะคะ เธอถาม ข้างนี้ก็พับขึ้นเหมือนกัน มันจะได้ดูหนาเท่ากัน โชคดีที่คุณถักแขนเสื้อยาวกว่าแขนผมทั้งสองข้าง พอพับแล้วก็เลยดูไม่ต่างกันเลย เขาว่าพลางยื่นแขนให้ดูทั้งสองข้าง อืม คุณเก่งจัง เธอเอ่ยปากชม เพราะรอยเย็บของเขาก็ไม่โผล่มาให้เห็นแม้แต่น้อย ดูเรียบสนิทดี งั้นพรุ่งนี้ผมจะใส่ไปทำงานเลย ใส่ไปทำงานเหรอคะ หญิงสาวทำตาโต ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะกล้าใส่ฝีมือหัดถักของเธอ อืม หน้าหนาวก็ต้องใส่เสื้อกันหนาว คุณทำให้ทั้งทีต้องใส่ไปโชว์หน่อยสิ ผมมันพวกบ้าเห่อ มีของใหม่ต้องรีบอวด พูดแล้ว พูดแล้วยิ้มในตาแพรวๆ ยิ่งเห็นคนตรงหน้า ยืนบิดไปบิดมาแก้มแดงปลั่ง เขายิ่งอยากยั่วยาวให้เขินอายยิ่งขึ้นไปอีก เพราะภาพที่เห็นมันช่างชุ่มฉ่ำหัวใจเสียจริง รอแป๊บนะ ผมมีของให้คุณด้วยเหมือนกัน บอกแล้วก็เดินก้าวยาวๆ กลับเข้าไปในห้อง แล้วกลับมาพร้อมกับกล่องเล็กๆสีขาว เปิดดูสิ ชอบไหม เขาคะยั้นคะยอ เธอเปิดดูแล้วเงยหน้าขึ้น ถุงเท้า หญิงสาวพึมพำ อืม ถุงเท้า เอาไว้ใส่หน้าหนาว เท้าคุณจะได้อุ่นๆ ผมถักเอง เขาว่า ถักเองเหรอคะ หญิงสาวจ้องมองหน้าเขาอย่างไม่อยากเชื่อ เพราะฝีมือดีกว่าที่เธอถักมาก เขายิ้มพลางพยักหน้าแล้วว่า ใช่ ผมถักเอง ก็ดูจากหนังสือคุณคืนนั้นไง ผมถ่ายรูปเก็บไว้ในมือถือ คือผมก็อยากถักชิ้นใหญ่ให้คุณ แต่เวลาผมมีน้อยก็เลยได้แค่นี้ ชอบไหม เขาอธิบายเสียงนุ่มๆ ก็จะถามเธอว่าชอบไหม หญิงสาวก้มหน้างุด แต่ก็พยักหน้าหงึกให้เขารับรู้ว่าเธอชอบ ชายหนุ่มยิ้มปลื้มใจก็จะขอให้เธอลองใส่ ลองใส่ให้ผมดูหน่อยสิ ว่าใส่ได้ไหม บอกแล้วก็ยืนลุ้นว่า เมื่อเธอใส่แล้วยืนชิดกัน ก็จะเห็นเป็นรูปหัวใจที่เขาถักเพื่อบอกความรู้สึกเป็นในให้รู้ หญิงสาวก้มลงสวมถุงเท้าจนเสร็จ ก็จะยืดตัวตรงแล้วยืนให้เขาดู เสร็จแล้วค่ะ ใส่ได้พอดีเลย เธอเงยหน้าขึ้นพร้อมกับยิ้มกว้างให้ เขาก้มลงมองแล้วถึงกับยกมือขึ้นกุมขมับ เมื่อเห็นว่าใส่ถุงเท้าสลับข้างทำให้รูปหัวใจไม่ได้ประกบกันอย่างที่คิด อืม ใส่ได้พอดีเลย คืนนี้ใส่นอนเลยนะ เท้าจะได้อุ่นๆ เขาว่าหญิงสาวพยักหน้ารับอย่างเขินๆ งั้นฉัน เออ ฉันเข้านอนเลยนะ เขาพยักหน้าให้ ครับ กู๊ดไนท์ ค่ะ กู๊ดไนท์ บอกและเปิดประตูพรวดเข้าไปในห้องนอน พัฒนายืนมองแล้วยิ้มกริ่มอยู่อย่างนั้นพักใหญ่ ก็จะเดินกลับเข้าห้องของตัวเอง เสียงเคาะประตูดังขึ้น พันธนาเงยหน้าไปยังต้นเสียง เห็นวิการดาเดินเข้ามาในห้องทำงาน เขาลุกขึ้นแล้วเชื้อเชิญให้เธอนั่งที่โซฟาชุดใหญ่ ซึ่งใช้สำหรับต้อนรับแขกในห้องทำงาน เพราะเขาให้วัชรพลเป็นคนบอกให้ผู้จัดการเขตขายทุกภาคเข้ามาประชุมร่วมกันที่นี่ เนื่องจากเป็นการประชุมกันแบบไม่เป็นทางการนัก จะเรียกว่าเป็นการปรึกษาหารือกันมากกว่า ยังไม่นานผู้จัดการเขตขายก็เข้ามาในห้องจนครบทุกคน รวมทั้งวัชรพลด้วย หลังจากเริ่มประชุมกันได้ไม่นาน เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง คนที่เปิดประตูเข้ามาก็คือดอกเตอร์เกริก ซึ่งมาเยี่ยมเยียนบุตรชายตามปกติ อ้าว ประชุมฝ่ายขายกันอยู่เหรอ พ่อเห็นคุณพิมพ์ไม่อยู่หน้าห้องเลยเดินเข้ามาเลย ดอกเตอร์เกริกเอ่ยทัก เมื่อเดินเข้ามาเห็นคนงานหลายคนกำลังพูดคุยกันอยู่ในห้อง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายกันทั้งนั้น เชิญเข้ามาฟังด้วยกันเลยครับคุณพ่อ เรากำลังปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของฝ่ายขายกันอยู่พอดี เตรียมจะเอาเข้าประชุมใหญ่ของบริษัทวันมะรืนนี้ ผมก็เลยต้องเรียกทุกแผนกเข้ามาคุยกันก่อน จะได้เตรียมข้อมูลให้พร้อมนะครับ พัฒนาเดินเข้ามาหาบิดา แล้วเชิญให้ท่านนั่งฟังด้วยกัน ดอกเตอร์เกริกนั่งลงตรงโซฟาที่ว่างอยู่ แล้วร่วมให้คำแนะนำและคำปรึกษาขณะที่นั่งฟังไปด้วย จนกระทั่งการร่วมประชุมอย่างไม่เป็นทางการนั้นสิ้นสุดลง พัฒนาปิดการประชุม บางคนเดินออกจากห้องทันที ในขณะที่บางคนยังคงเก็บเอกสารเข้าแฟ้มของตัวเองอยู่ ซึ่งวิการดาก็เป็นหนึ่งในนั้น วันนี้แต่งตัวแปลกตากว่าทุกวัน ได้เสื้อตัวนี้มาจากไหน ดอกเตอร์เกริกมองบุตรชายที่อยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาว และสวมเสื้อกันหนาวสีเทาเข้มคอวี ทับด้านนอก นุ่งกางเกงสแล็กสีดำแทนการใส่เสื้อสูทอย่างเช่นทุกวัน อ้อโซ่ถักให้ครับ เป็นไงบ้างครับคุณพ่อ พัฒนาตอบด้วยสีหน้าภาคภูมิใจพร้อมกับส่งยิ้มเขินๆให้บิดา อดีตนายแพทย์หัวเราะในลำคอที่เห็นอาการยิ้มแก้มแดงของบุตรชาย อืม หนูโซ่นี่เป็นแม่บ้านแม่เรือนดีทีเดียว ถักเสื้ออะไรพวกนี้ก็เป็นด้วย สมัยก่อนแม่แกก็ถักให้พ่อ ตัวเล็กอย่างกับเสื้อเด็ก พอพ่อไม่กล้าใส่ก็โกรธไปเจ็ดแปดวัน นี่แกโดนบังคับให้ใส่ด้วยหรือเปล่า ด็อกเตอร์เกริกว่าพลางหัวเราะไปด้วย เมื่อคิดถึงสมัยตัวเองยังเป็นหนุ่ม เปล่าครับ ผมใส่เอง เห็นอุตส่าห์แอบทำอยู่เกือบเดือน ลุ้นอยู่ตั้งนานว่าใช่ของผมหรือเปล่า พอเขาให้ก็รีบใส่เลย อุ่นดีด้วยนะครับ ตอบด้วยรอยยิ้มเปี่ยมสุข แหมกำลังใจดีอย่างนี้นี่เอง ถึงขยันทำงานไม่หยุดหย่อน ดีๆ อยู่กันมีความสุขพ่อกับแม่ก็จะได้หมดห่วง งั้นเดี๋ยวพ่อเข้าไปดูห้องแลบสักหน่อย จะไปด้วยกันไหม ผู้เป็นบิดาตบไหล่บุตรชายเบาๆ พลางกล่าวชวน ผมนัดฝ่ายการเงินต่อครับคุณพ่อ ว่าแล้วก็เดินกลับไปยังโต๊ะทำงานของตัวเอง ซึ่งมีเอกสารสำหรับการประชุมกับฝ่ายการเงินวางรอไว้แล้ว อ้อ งั้นเหรอ เรื่องการเงินแกจัดการไปเถอะ งั้นพ่อไปก่อน ดอกเตอร์เกริกเดินออกจากห้อง โดยที่การสนทนาของคนทั้งคู่เมื่อสักครู่นี้ อยู่ในการรับรู้ของวิการดาทั้งหมด แม้มันไม่ใช่ความลับที่ต้องปิดบัง แต่คำพูดเหล่านั้นยิ่งทำให้ความรู้สึกหมั่นไส้คู่ปรับมีมากขึ้นเป็นทวีคูณ รักกันไปเถอะ เดี๋ยวจะได้รู้สึก เสียงขมุบขมิบออกจากปากของวิการดา ขณะที่ลุกขึ้นยืน แล้วก้าวออกจากห้องตามหลังอดีตประธานบริษัท พัฒนามองตามหลังคนที่เดินออกไปจนหมด ก็จะนั่งลงที่เดิมแล้วเรียกฝ่ายการเงินเข้ามาประชุมต่อ หลังจากประชุมกับฝ่ายการเงินเพื่อหารือเกี่ยวกับการจ่ายโบนัสพนักงาน และการวางงบประมาณสำหรับปีต่อไป ที่จะต้องจัดสรรให้กับแผนกต่างๆใช้จ่าย ซึ่งใช้เวลานานร่วมสองชั่วโมงกว่าจะเสร็จสิ้น พัฒนาเอนกายพิงพนักพิงอย่างอ่อนล้า หลังจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินคนสุดท้ายเดินออกไปจากห้อง เขาหลับตาอยู่พักหนึ่งก่อนจะดูนาฬิกาข้อมือ อ้าว ตายจริง เที่ยงครึ่งแล้ว ป่านนี้คงหิวแย่แล้วละมั้ง เขานึกถึงคนตัวเล็กที่สั่งไว้ว่าให้รอรับประทานอาหารมื้อเที่ยงด้วยกัน ก็จะลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้แล้วเดินตรงดิ่งไปยังห้องทำงานของภรรยาทันที อ้าว ไม่อยู่แล้ว เขาพึมพำเมื่อห้องทำงานว่างเปล่าก็จะหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาโทรออกไป คุณอยู่ไหน เขาเอ่ยถามเมื่ออีกฝ่ายรับสาย อ้อ สั่งรอแล้วเหรอ ผมกำลังตามไป ว่าแล้วก็รีบจ้ำพรวดพรวดออกไป ยังร้านอาหารที่เคยรับประทานด้วยกันเป็นประจำ เมื่อไปถึงก็เห็นกับข้าววางไว้แล้ว โดยมีคนตัวเล็กนั่งเล่นสมาร์ทโฟนรออยู่ โดยที่เธอยังไม่ได้รับประทานก่อน เมื่อเห็นเขามาถึงแล้วจึงได้เก็บสมาร์ทโฟนและขยับนั่งตรง ขอโทษ ผมมาช้า ทำให้คุณรอนานเลย วันนี้วุ่นๆทั้งวันจนลืมเวลา เขากล่าวคำขอโทษอย่างนุ่มนวล ส่วนคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเห็นเขาใส่เสื้อฝีมือของตัวเอง ก็ทั้งปลื้มทั้งเขินจนแก้มแดงไปหมด ไม่เป็นไรค่ะ คุณก็กินเถอะ จะบ่ายโมงแล้ว เธอว่าเสียงอ้อมแอมแล้วก้มหน้าหลบตา เขายิ้มก่อนจะทักขึ้น วันนี้คุณตาหวานจัง ผมชอบ เขาชม พลางยิ้มหยอกเย้า จนคนขี้อายยิ่งเขินหนัก เธอไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงเหมือนตุ่นตัวนุ่มนิ่มทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าเขา ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอมั่นใจเสมอไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าผู้ชายคนไหน กินเถอะน่าเย็นหมดแล้ว เสียงหวานว่าอ้อมแอมกว่าเดิม เขาหัวเราะหึ่ๆในลำคอ แค่เห็นเธอเขินได้น่ารักขนาดนี้ เขาก็มีความสุขที่สุดแล้ว ก็จะเริ่มรับทานอาหารตรงหน้าและชวนคุยเรื่องอื่นแทน เพื่อให้เธอได้หายจากอาการขัดเขินและได้พูดคุยกันบ้าง ไม่งั้นก็คงได้แต่ก้มหน้างุดอยู่อย่างนั้น แกงส้มชะอมกุ้งนี่อร่อยดีนะ กินเยอะๆ คุณดูผอมลงนะช่วงนี้ งานที่บริษัทหนักเกินไปหรือเปล่า เขาว่าพลางตักอาหารใส่จานให้อย่างเคย ไม่ค่ะ งานก็เหมือนเหมือนเดิม งั้นก็เพราะผมทำอาหารไม่อร่อย คุณเลยผอมลง เปล่าค่ะ ฉันคงไม่ได้ดื่มกาแฟตอนเช้ามั้งคะ เลยผอมลง และตอนเย็นคุณก็ทำแต่เมนูปลาตลอด แล้ว เออ เมื่อก่อนฉันเคยไปเที่ยวกับเพื่อนตอนกลางคืนบ่อยๆ เลยกินมื้อเย็นหนักกว่ามื้ออื่นๆ เธอว่าอย่างนั้น อืม คงใช่ งั้นมื้อเที่ยงคุณต้องกินเยอะๆ จะได้ชดเชยกัน เดี๋ยวผมสั่งมาให้อีก ว่าแล้วก็เรียกพนักงานมาและสั่งอาหารเพิ่มอีกสองสามอย่าง คุณจะขุนให้ฉันอ้วนไปไหน ผมกลัวแก้มคุณจะยุบ อยากเห็นแก้มป่องๆแบบนี้ไปตลอด น่ารักดี ว่าในตาแพรวๆ เธอไม่เข้าใจว่าเกย์คนอื่นเขาเป็นแบบนี้กันไหม ตอนพูดกับผู้หญิงแล้วทำตาระยิบระยับ แต่เธอก็ไม่มีเวลาจะคิดต่อเมื่ออาหารมาเสิร์ฟเสียก่อน นี่เลยปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว น่าอร่อย กินให้เต็มที่ไปเลยจะได้มีแรงทำงาน ไก่ทอดสมุนไพรด้วย น่ากินจัง ว่าพลางตักปลาหมึกตัวอ้วน ใส่ในถ้วยแบ่งใบเล็ก แล้วยื่นให้คนตรงข้าม ก่อนจะตักไก่สมุนไพรใส่จานให้อีกเช่นเคย ท่าทางของเขามีความสุข จนไม่รู้สักนิดว่าความสุขของเขาและเธอ อยู่ท่ามกลางสายตาริษยาของวิการดา ที่กำลังมองมาอยู่ที่โต๊ะเยื้องๆกัน หญิงสาวหันกลับมามองวชิรพลซึ่งนั่งอยู่ตรงข้าม เขาเอาแต่คุยโทรศัพท์กับลูกค้า ขณะนั่งรับประทานอาหารมื้อเที่ยงกับเธอ โดยไม่มีแม้แต่จะพูดคุยกับเธอสักคำ ตั้งแต่มานั่งด้วยกัน เขากินไปก็คุยเรื่องงานไป ทำเหมือนเธอเป็นอากาศเสียอย่างนั้น ไม่ได้มีความหวานชื่นให้จรรโลงใจสักนิด แล้วก็คิดต่อไปว่าวัชรพลมัวแต่ทุ่มเทการทำงานให้กับบริษัทจนไม่มีโอกาสแม้แต่จะแสดงความสนใจกับเธอ แม้กระทั่งในเวลากินข้าวในขณะที่บริหารอย่างพันธนากลับมานั่งกินข้าวกับภรรยาอย่างหวานชื่น คิดแล้วเธอก็อยากให้เขามีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจบ้าง ทำไมเธอถึงจะต้องด้อยกว่าในเมื่อเธอกับโสรยาก็มีที่มาไม่ต่างกัน เป็นคนต่างจังหวัดที่มาเรียนหนังสือในกรุงเทพกันทั้งคู่ เริ่มมาทำงานที่นี่ในเวลาใกล้เคียงกัน เพียงแต่เธออายุน้อยกว่าปีเดียวเท่านั้น แต่ตอนเรียนเธอก็ได้รับเกียรตินิยมเหมือนกับที่โสรยาได้ แถมเธอยังดูสวยโฉบเฉี่ยวกว่าเป็นไหนๆ ในขณะที่โสรยาแม้จะสวยแต่ดูครึ่งๆกลางๆอย่างไรก็ไม่รู้ บางทีก็ห้าวอย่างกับผู้ชาย ทั้งที่อยู่ในเดรสแบรนด์เนมหรู ทำไมถึงมีโอกาสได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเธอมาตลอด ถ้ามีเครื่องที่สามารถตรวจสอบความคิดของคนได้ ในเครื่องนั้นก็คงจะแสดงแต่เครื่องหมายคำถาม ว่าทำไม อยู่เต็มหัวของวิการดาในขณะนี้ ทานข้าวสิครับวิ เดี๋ยวต้องรีบออกไปหาลูกค้าไม่ใช่หรอ ผมก็ต้องรีบไปเหมือนกัน เสียงวัชรพลที่เตือนขึ้นมาทำให้หญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะรีบรับทานอาหารอย่างที่เขาว่า เธออดคิดไม่ได้ว่าชีวิตของพนักงานช่างน่าเบื่อสิ้นดี คอยแต่ต้องทำงานงกๆให้เขา ต่อให้เงินเดือนสูง แต่ก็โดนใช้งานหนักเกินเงินเดือนอยู่ดี แต่ในเมื่อทำอะไรให้ดีกว่านี้ไม่ได้ เมื่อเห็นท่าทางรีบร้อนของวัชรพลแล้ว เธอก็ได้แต่ทอดถอนใจก่อนจะก้มหน้ารับทานอาหารไปอย่างรีบๆ พร้อมกับความคิดที่ว่า สักวันฉันจะต้องได้ดีกว่านี้ ค่ะจบบทที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเช่นเคยค่ะ บทต่อไปเป็นบทที่ ยี่สิบสอง ชื่อบทว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับวิการดานะคะว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ ดังนั้นเรามาติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ และก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ